สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของไทยกับเขมรสักนิดหนึ่งเพราะว่ามีความขัดแย้งหรือว่าอะไรกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดโอ้โหเยอะจริงๆเรื่องของมวยเรื่องของโขนอะไรต่างๆแล้วก็เรื่องของโบราณสถานที่เขามักจะชอบพูดว่าเขาเนี่ย มีวัฒนธรรมหรือมีพวก โบราณสถานที่มีความเก่าแก่มาก่อนก็คือเขาจะเคลมว่าเขาเป็นต้นก็คือเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมของประเทศต่างๆในย่านนี้นะครับดังนั้นเขาต้องมีของเก่าๆอะไรต่างๆนานาโอ้ยอย่างเช่นนครวัดนี่เอามาพูดจังเลยทั้งๆที่ในเมืองไทยเนี่ยของเราเก่ากว่าด้วยซ้ำแล้วเขาก็มาเคลมนี่ก็โอ้ยของคุณที่ของคุณเก่ากว่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของเขาเหมือนกัน <laughs> เราก็อ้างได้นะครับว่าของเราเก่ากว่าเนี่ยนั่นหมายความว่าของเรามีมานานแล้วของเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเราด้วยซ้ำอย่างเช่นนครวัดเนี่ยหลายคนค่อนข้างเชื่อ ก็คือฝั่งไทยค่อนข้างเชื่อว่าเนี่ยคนขอมเป็นคนสร้างไว้ซึ่งคนขอมก็เป็นคนไทยโบราณอะไรต่างๆล่าสุดกัมพูชาก็ไม่ยอมแพ้นะครับแหมมีการ <laughs> ขุดพบโบราณวัตถุอีกแล้วนะครับแต่ว่า มันตื้นเหลือเกินจุดที่ขุดพบนะครับมันค่อนข้างตื้นมากๆหลายคนก็มีการแซวกันเล่นๆเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าจริงๆมีการต้องเอาไปตรวจอายุได้นะครับพวกตรวจอายุคาร์บอนหรืออะไรต่างๆคือมันค่อนข้างตื้นแล้วก็ปูนเนี่ยยังขาวอยู่เลยดูเหมือนของใหม่ซึ่งทางฝั่งไทยก็มีการขำกันนะครับโอ้โหปูนขาวขนาดนี้จะบอกว่าเป็นโบราณวัตถุไม่ได้แล้วมั้งเหมือนเพิ่งทำเลย <laughs> ก็คือพูดง่ายๆว่าคนเขมรหลอกคนเขมรกันเองให้เชื่อแน่นอนนะครับว่ามันต้องมีคนเชื่อแหละแต่ถ้าเกิดว่าคิดดีๆเนี่ยคนเขมรที่มีความคิดมีปัญญาดีๆเขาก็ดูออกนะครับว่าเอ้ยของมันใหม่มันไม่ใช่แต่คนที่เขาพร้อมจะเชื่อก็มีเช่นกันก็มองว่าโอ้ยของเก่านะเก่ากว่าของไทยอีกก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับโอ้โหขุดตื้นมากๆเลยแล้วก็อะไรก็ไม่ทราบนะครับผมก็มีการโพสต์ว่าเนี่ยขุดเจอนะแต่ว่าปูนมันยังดูขาวอยู่เลยมันดูผิดปกติมันไม่ได้ดูเก่าอะไรแต่อย่างใด ผู้ใช้ Facebook ชาวกัมพูชาเขามีการโพสต์ไว้นะครับว่าชาวบ้านพบวัตถุโบราณ2ชิ้นเมื่อเย็นวันที่3มกราคม2024ที่อำเภอตรัง เขามีอำเภอตรังอยู่นะครับ แล้วก็ชุมชนสลังเอะอำเภอตรังจังหวัดนี้น่าจะผิดก็คือน่าจะแปลผิดนะครับจังหวัดนี้คือจังหวัด KO ขออภัยนะครับจังหวัดตาแก้ว ตาแก้วหรือโตนแก้วอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานามากมาย แต่ก็มีคอมเมนต์ของ ชาวกัมพูชาคนนี้นะครับบอกว่ามันยังใหม่เหมือนทำเสร็จ คือเขาก็ไม่ได้เชื่อไปทุกอย่างนะครับแต่ว่าโซเชียลส่วนใหญ่เนี่ยจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับผม คนนี้ก็มีการบอกว่าคิดเหมือนกัน ส่วนคนที่พร้อมเชื่อก็มีนะครับเขาบอกว่าจังหวัดตาแก้วของเราเต็มไปด้วยของเก่า ก็ว่ากันไปครับ ส่วนตอนนี้ก็บอกนะครับเหมือนเพิ่งโดนเอาไปฝังเมื่อคืน <laughs> แหมไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ เนี่ยครับก็มีการบอกว่าให้โบราณวัตถุถูกตรวจสอบ ให้ดูสภาพ ก็คือราวกับว่าเหมือนโดนเพิ่งเอาไปฝังนะครับเขาก็ คือส่วนใหญ่หลายคนก็คิดอย่างนี้เหมือนกันคนนี้ก็บอกว่ามันลึกแค่ไหน แต่อย่างที่บอกนะครับว่าคนที่เชื่อก็มีคนที่ไม่เชื่อถ้าดูจากโพสต์เนี้ยที่มีการโพสต์คอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เหมือนไม่ค่อยเชื่อนะครับ แต่แน่นอนว่าเดี๋ยวรูปเนี้ยมีการเอาไปปั่นกันอยู่แล้วล่ะว่า มันเป็นของเก่าอะไรต่างๆถ้าพูดถึงคนที่ไม่เกี่ยวข้องในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรอันนี้โดยส่วนตัวผมมองว่าคนกัมพูชาที่ไม่ได้ยุ่งเรื่องขัดแย้งกันเนี่ยเขาก็มองค่อนข้างออกแหละว่ามันเรื่องอะไรมันเป็นยังไงอย่างอันเนี้ยเขาก็มองว่ามันดูใหม่ผิดปกตินะขาวจั๊วะเลย แต่ถ้าเป็นคนที่ มีความรักชาติในแบบที่อาจจะไม่ถูกต้องแล้วก็ คืออาจจะอยู่ในกลุ่มความขัดแย้งหรือเชื่อเรื่องข้อมูลในโซเชียลต่างๆก็อาจจะมองว่าเอ้ยอันนี้เป็นของเก่าจริงๆก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ